อ้าวแหละครับวันนี้ก็อยู่ในร้านโปเตโต้ของพวกเรานั่นเองนี้อยู่ในหมวดไร้ขีดจำกัด
จ้ะ เออเอเลสหมวด
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
วันนี้เรามาอยู่ในร้าน
โอ้ย
วันนี้เรามาอยู่ในร้าน W นะครับผม เอาแหละ ให้การรอช้าเปิดประตูดิเออ
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
วันนี้ อาจจะน่าเบื่อนิดนึงแต่ว่าเราก็ทำมันตลกนั่นเอง
Let's start.
ห้ามกดวิช
แล้วก็กวดวิชาไปทำไม ไม่ใครที่กดข้ามกวดวิชาที่เพราะว่าเราเคยเล่นกันมาแล้ว ไอ้บูมกดข้ามนี้อ๋อไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ได้ละเอาแหละเรามาเปิดร้านกันเลยดีกว่า อันดับแรกเราเดี๋ยวรอลูกค้า
อืม
อันนี้หมด อยากใครเป็นจับสแกร์กู อันนี้คือนี่ไงลูกค้ามาแล้ว
Two shawarma, no.
สวัสดีครับลูกค้าวันนี้แดกอะไรเดียวครับ
Got it, 300.
เอาแรกเราหยิบแป้งมาก่อน ยินเอ๋ย เข้าใจ รายได้ของคุณ300เลยเหรอดีรวยอย่าง
โอเค
เอาดีบูมสนใจเล่นหน่อย เออมาเราก็มาใส่กันนะครับ ลูกค้าสั่งกี่อันนะ
สอง
สองนั่นเหรอ ไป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 แดก โทษนะครับพอดีเสียงในหัวดังไปนิดนึง ปิด มัน
Two shawarma. I was about to
อ๋อ
ซาร่าสอน
order
แล้วการน้ำสอง กระป๋อง
in the window.
ซื้อ
Unbelievable.
เปิดประตูดิ
เปิดดิ ลูกค้าไปยังวะเรียบร้อยหายตัวไปแล้ว อ๋อเดินอยู่นู่น ระวังเป็นมีมนะเว้ยแบบว่า เดินอยู่ดีแม่งโดนแม่งโดนรถข้ามไปกิน
หน้าต่างถ้าคุณไม่ต้องการบริการลูกค้า
อ๋อกูทำมาแล้ว แล้วจอทำอะไรได้อ๋อกล้องวงจร
อืม
บูมลูกค้ามาเองดูกล้องไปได้ปะ
One shawarma, please.
อืม
มึงดูหน้าลูกค้าเหมือนอยากให้กูไปบริการเนี่ย
ทำไมอ่ะ
For me, yeah,
มึงมาดูดิ
kids already ate, but I skipped.
ไหน
Can cook after today.
นี่มันอยู่นี่อ่ะ
Is 150.
<laughs>
วิแต่เขาจ่าย100เลยนะเราบริการเขาไม่ได้บิดไงบิดบิด บิดบิดบิดซ้าย
ป้องกันระบบ
มันซื้อของอะไรไม่ได้ในเกมนี้
มีผมเหรอ มึงดูดิ
ดูข้างหน้ามันดิ ไปอ่านนี้หน่อยไป โอ้กูเห็นหน้าอย่างนี้กูปิดเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ลูกค้าไม่พอใจอะไรปะครับ
ทำไมลูกค้าขี่ใส่มึงเหรอ
แม่งอ้าปาก เนี่ยลูกค้าแบบหน้าโคตรโวยวายอะมาแบบออนจอเลย
แล้วก็กรี๊ดใส่มึงเหรอ
เนี่ย หายไปละบิดกูแล้วด้วย
ข้างหลังยังไม่มีอะไร
อ้าวบูม อย่ามัวแต่ดูจอมาช่วยทำของก่อน
ลูกค้ามาลูกค้ามาลูกค้ามาลูกค้าทำไมหน้าแปลก
One shawarma, please.
ไม่น่าเหมือนจี
ๆลูกค้า
That's 150.
สกรีนยัง
เออจริง
เฮ้ยบูม ใครไม่ทำไก่ตายแบบนี้วะ
Great, thanks, it already smells amazing.
เนี่ย
ฮะ
ไม่หรือใครไม่ทำไก่ตายอย่างนี้
กูไม่ใช่ไก่ละ
เอาแหละ ว่าแต่คุณลูกค้าแบบหน้าแบบไม่อยู่ดีไม่แหกปากใส่นะเว้ย
เออ
ไม่พอใจ
ทำไมเมื่อกี้แหกปากใส่เหรอ
คือแบบว่าแม่งอ้าปากใส่ไปแล้วกูก็เลย แล้วมันก็สั่งเพิ่มอีกแล้วกูก็กด
อัดปิดอัดแม่งเลยเหรอ
ปิดอัดเลยกูบิด
Fact, this totally made my evening.
เอาแหละ อ๋อ ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไร
เนี่ยมึงก็จะดูจอมึงแบบเนี่ยอะไรมึงก็เป็นตากล้องแล้วมึงช่วยแบบว่ามึงช่วยแบบว่านี่หน่อยแบบ
ว่าเฮ้ย
ให้คนดูได้เห็นหน่อย ให้คนดูได้เห็นหน่อยเถอะ ใครวะเนี่ย
อย่างน้อยอ่ะกล้องเออดูนิดนึงก็ดีนะ ดูอ่ะ
กูดูเอง มึงจะทำเคบับขายไป โอ้ยหมวดไหนวิชาเนี่ยวะโคตร เจ๋ง
Hire one shawarma.
ว้าวซาวมา
Training is nothing without food.
ไม่ทราบนะครับโมโหไปจากไหนครับ
Alright, that will be
โอเค อันนั้น150
ไม่ไปทำ รอนะเว้ยเจอชายปริศนา
ชายปริศนา
อย่างเงี้ยอยู่นิ่งๆไม่เป็นไงวะ
ใครกูอ่ะ
ดูกล้องอะ ไม่มึงดูลูกค้ามึงก่อนดิ
เฮ้ยลูกค้ากวนตีนหมดจะถีบแม่งเลย ขอโทษทีผมแพ้สิ่งที่หัวเยอะ
เนี่ยอยู่นิ่งๆไม่เป็นไง อ๋อ ไม่ทราบนะครับกดไปกดอะไรมาถ้าเกมนี้ปืนลูกซองใส่กูไป แล้ว
Here you go. Boss.
โอ้
With this
โอ้
ชาวด้วยชาวมาตัวนี้ฉันจะได้รับพลังที่แท้
shawarma, I
ไป ไป ไหนก็ไปเอ้ยอย่าเหยียบร้านกู
มึงทำบ้างนะสลับสลับ
นั่นแหละ ไม่มึงอะทำไปเถอะกูทำมาสองอันละเดี๋ยวกูช่วยเติมทรัพยากรให้
อืม
ดูให้ลูกค้าไหมมา
ลูกค้าลูกค้าลูกค้าข้ามถนนมาหน่อยลูกค้า
หน้ามันไม่หน้ามันคล้ายๆกันเลยวะ และเดินมาอย่างนี้เดินบิดซ้ายบิดขวาเดินตรงมาที่ร้านเราแล้วไงครับจังหวะนี้อาจจะได้สั่งแล้วหน้าเหมือน ป้าละเอ้ยไม่ใช่ดิหน้าเหมือนที่ร้
No, no onions. Sure, 150.
อนมากเลย น้อง 150
ลูกค้าบอกว่าเอาอะไรนะ ลูกค้ากวนตีนผมเหรอ
ก็ใช่ใช่ใช่ลูกค้ากวน
ลูกค้าบอกไม่เอาอะไรบ้างนะ
เพิ่มชีสลงไป ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาอะไรเลยไม่เอาไก่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สนใจบิดปะ
ไม่เอาอะไรเลย จะปิดอัดร้านแม่งเลย
ไม่ ไม่เกิด ไม่ดูทำเองใช่ไหม ดูก็
ปิดกดแฟนแม่ง
แล้วมาดู
Good, keep it up.
ไอดีมากทำต่อไป
นี่ทำต่อไป
ไปไหนก็ไป เออไปไปตามเนี่ยทำบ้างไหม
อืม
กินอีกปะเนี่ย
มา ไป ไอ้เหี้ย
นะ อะไรเนี่ยชายปริศนา
อืม ลูกค้ากูไม่เห็นมาเลย
ผมก็มา
นั่นไงจริงด้วย
Hi, one shawarma.
สวัสดีชิ้นเดียวกรุณากรุณาพ่อ
That's 150.
150
Great, thanks. It already smells amazing.
วาง อ้าวว่าเราตัดไปเราตัดช่วงนี้ไหมรู้สึกมันน่าเบื่อเกินไป
ตัดช่วงดีกว่า
เอาแหละแล้วเข้ามาเข้าสู่ช่วงวันที่สองกันแล้ว พอดีเริ่มขึ้นมาละ ไม่รู้กันสิลูกค้าคนแรกก็เป็นใคร ขอลองซื้อนี่หน่อยปรากฏสิ่งผิดปกติเพราะว่า
กูลองซื้อแล้วนะ
One shawarma. Haven't eaten since lunch.
มัน เป็นยังไง
Alright, that will be 100.
กูลองใช้ดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่เลย
อ๋อนี่ว่าแบบว่าใช้แบบว่าใช้เรียกดูว่า
อืม
พอดีใครปิดเพลง อย่ามัวแต่ดูกล้องอยู่ได้ไม่ช่วยทำ
ดูกล้องให้มันแบบ รู้อยู่นะถ้าดูกล้องอ่ะมันจะแบบมันจะให้ความแบบเหมือนแบบเราเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะที่ดูกล้องอ่ะ แล้วดูก็มีอะไร
มันก็ดูแช่เกิน
Here you go.
เหมือน
มาทำมา เชี่ยอะไรเนี่ย
Finally, smells amazing.
พูดลองหันหลังมาดิ
ไปแล้ว
ต้องมีทำให้มันตกใจหน่อยก็ดีเว้ย ยิ่งทำยิ่งนานมันยิ่งคุ้น
อืม
ไม่มีอะไรน่าซื้อมั้งคนเก็บตังค์ซื้อเลย
แล้วควรเก็บซื้ออัญเชิญโลกผิดปกติไหม
เอาดิ
Hi, one shawarma, please.
มาหยิบแป้งให้กูหน่อย
That's 150.
มา เดี๋ยวแป้งให้
Great, thanks. It already smells amazing.
ส่วนไหนเหลือบอกเลย
เออ
เอาเลยเอาเลย ไอตัวนี้จะขึ้นมาเมื่อไหร่
มึงเพิ่งหม่ำข้าวเลยเหรอ
ถ้าใคร ใช่แล้วใครมาบอกให้ทุบพื้นทิ้งวะเนี่ย
ทำไมอะ
พื้นร้านกูเป็นรูเลย
เออ
มันลูกค้าคนนี้น่าคุ้นๆว่ามันเคยเจอ
ไอ้นั่นไงไอ้ที่กี้เมื่อกี้อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
Here's your order.
มันจะอุ้ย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 
เอาแหละก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับร้านโบริโต้ไฮเยน่าผมก็รอเอาเป็นว่าจบเลยดีกว่า